สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน อาจจะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นห่อข้าวต้มมัดครับ แล้วก่อนสิไปเบิ่งห่อ ก็เฮาก็มาเบิ่งการปรุงการผสมก่อนครับ ก็มีน้ำกะทิ มีข้าวเหนียว ต้มน้ำกะทิให้เดือด ผสมข้าวก่อน ตัวนี้มันก็ผสมไปแล้วส่วนหนึ่ง ขั้นตอนไปก็คือจะห่อ ตองกล้วยก็เตรียมไว้เรียบร้อย ต่อมาคือการผสมข้าวครับ ห่อข้าวต้มใส่บุญข้าวสาก เพิ่นเอิ้นว่าบุญข้าวสาก เดือน 10 เพ็งบ่แม่ใหญ่ บุญข้าวสากที่สืบทอดกันมาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด ห่อใส่บุญข้าวสากเพื่อให้บรรพบุรุษบ่ แต่ปู่แต่แม่ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วได้มารับกินเพิ่นว่า ก็บ่รู้หรอก ผมก็บอกไปซั่นละ <laughs> ห่อเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาไปวัด ให้พระเพิ่นสวดก่อนบ่แม่ใหญ่
ไปใส่บาตร
เอาไปใส่บาตร แล้วก็มายายนำแยกนำทาง เวลา 6 ทุ่มแม่นบ่ หรือแต่ แล้วแต่ <laughs> แล้วเพิ่นก็ว่ามื้อ
โอ้ย จะว่าหวานเบิดถึงหวาน
มื้อนั้นสิเป็นมื้อปล่อยผี ผีก็คือผีบรรพบุรุษน่ะ ให้ได้มาหาอยู่หากินมารับกินข้าวสากที่พ่อที่ลูกที่หลานเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้บรรพบุรุษได้กิน อันนี้ผมก็บรรยายบ่ค่อยเก่งเด้อ <laughs> มือใหม่หัดขับ บรรยายยังไม่เก่ง ก็ชมไปเรื่อยๆครับ ให้ภาพบรรยายไปนำ สิห่อใส่กล้วย นี่กล้วยก็เตรียมไว้เรียบร้อย เฮ็ดไปนำ จ่มไปนำบัดนี้
ก็เฮ็ดบ่หวานนี่แหละ มันก็หวาน
อ้าว หวานก็ห่อตามหวานตั๊ว อ้าว เดือดปุดๆ เลย หอม หอมห่วยๆ แต่แซ่บขนาด ในทางภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ภาคอีสานนี่เพิ่นจะเฮ็ดกันหลายจังหวัด ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาครับ เพิ่นก็พากันเฮ็ด พอถึงมื้อถึงวันถึงเวลาเพิ่นก็พากันเฮ็ด การห่อข้าวต้ม ข้าวต้มมัด ใส่ข้าวสาก เอิ้นว่าบุญข้าวสาก
เอิ้นข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัด ข้าว
ข้าวต้มผัด อ๋อ เป็นบ่คือกัน แขนเอเล่บัดนี้ เอาเขาลง คลิปนี้สิถ่ายให้แบบละเอียดเลย ทุกขั้นตอนครับ มันจั่งบ่ได้ไปตัดต่อยาก หลายๆ ท่านอาจจะเคยเฮ็ด เคยเห็น ห่อข้าวต้มใส่บุญข้าวสาก ใส่ข้าวสาก คนให้จนได้ที่พุ้นนะครับ แล้วก็ได้ที่แล้วก็พอบัดนี้ อันนี้คือกวนแล้วครับ ยังบ่ทันสุก เราต้องห่อแล้วก็ไปนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ตัวหนึ่งคือขาว ตัวหนึ่งคือเหลือง
น้ำตาลหลายดิ
ทำไมไม่คือกัน ตัวใดตัวน้ำตาลหลาย ตัวเหลือง
ตัวน้ำตาลน้อยดิ
น้ำตาลน้อยกับน้ำตาลหลาย สีบ่คือกัน ก็เอาปนใส่กันแล้วก็คนใส่กัน
บ่คนนะ ผู้หนึ่งมักหวาน ผู้หนึ่งมักบ่หวานเนาะ หวานยังหวานอยู่
หลังจากที่ชมการส่วนผสมแล้ว เราก็มาเบิ่งการห่อของแม่ใหญ่ครับ ข้าวต้มมัด
บ่แม่นข้าวต้มมัด นะ ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัดเพิ่นว่า
ข้าวต้มมัดก็เป็นข้าวต้มต้ม
แม่บอกว่าให้เอิ้นแหน่ ห่อเสร็จ
ห่อมันบ่งามคือผู้ลงเด้
ห่อแล้วแล้วจะเป็นนึ่ง
นึ่งแล้วสิซีมให้เบิ่งมื้อนี้
ก็เป็นการห่อข้าวต้มผัด ไปใส่ห่อบุญข้าวสาก แล้วก็ไปยายให้ผีหลอกกินเพิ่นว่า <laughs> จักผีหลอกอยู่ไสมากิน มีแต่มดกิน นั่นก็พวกหมาแมวนำข้างทางกิน ก็เป็นความเชื่อแหละครับ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ด ความเชื่อไผมัน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อครับเด้อ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือสิถ่าอีกโดนอยู่ คันเทื่อสิถ่าต้มแล้วก็เบิ่งส่ำนี่แหละครับ ต้มแล้วก็คือสิเป็นข้าวต้มผู้ใดก็เคยเห็นเนาะครับเนาะ แต่การห่อกันหยังนี่อาจจะบ่เคยเห็น หลายคนอาจจะบ่ฮู้จัก คลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ